Oh my god เราจะไม่บอกนะคะที่ไหน อยากรู้ต้องมาจ้างเราค่ะ อุ้ยสวยมาก อันนี้สวยมากสวยมาก ความ Exclusive มันอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยสวยมาก Oh my god มันเท่อะดุดันมีคนจองไปแล้วครึ่งหนึ่งรอลูกค้าหนูด้วยแป๊บนึง เตรียมกระเป๋ามา1เคสเพราะถ้าชอบแล้วต้องรูดเลยรูดปืนรูดปืนอุ้ยสวยมาก อันนี้สวยมากสวยมาก อุ้ยอันนี้สวย อุ้ยสวย เหมือนที่หนูวิ่งมาเลย บอกน้องในทีมเปลี่ยนด่วน เตรียมเงินมาด้วยค่ะได้3 slab แล้วนะวันนี้ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะจือว่ามัน abstract มากๆ มันคืออะไร
Azul Macalvas.
เออจบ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 แกรนิตมาขูดนะคะปุ๊บ ไม่เป็นรอยค่ะ มันไม่ปังก็ไม่ขายว่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจืออีกแล้วนะคะ วันนี้จือพาทุกคนมา sourcing ของเพื่อที่จะไป pitch งานลูกค้า ลูกค้าบ้านหลังเนี้ยน่าสนใจมากคือเขาบอกว่าเขาชอบ marble ของสะสมที่เขาสะสมเนี่ยจะเป็นแบบหินอ่อนทั้งหมด การที่เราจะไป pitch คือเราต้องรู้ตัวตนลูกค้าใช่ปะเราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วหินอ่อนแบบไหนที่เราจะแบบไปชนะคู่แข่งได้วะก็ต้องหาอะไรที่มันแบบไม่เหมือนคนอื่นค่ะ มีนำเข้าจากบราซิลแล้วก็มีนำเข้าจากสเปนแล้วก็อิตาลีนะคะ แต่ละทวีปมันก็จะมีแบบแร่ความแบบธรรมชาติของเขาใช่ไหม ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูแร่ฝั่งนี้บ้างเนาะ เป็นแบบฝั่งอเมริกาใต้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะ sourcing ของอะไรที่จะไป pitch ลูกค้าได้ค่ะ ฝากติดตามกันดูค่ะ
จริงๆ อันนี้มันเป็นหินประเภท quatzite ที่เรานำเข้าตรงจากบราซิล
quatzite ต่างกับควอตซ์ยังไงคะ
ควอตซ์คือหินสังเคราะห์ที่ทำขึ้นมาค่ะ quatzite คือหินจริง
ใช่แกะมาจากเหมือง
ใช่แกะมาจากเหมืองคือเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
นี่คือหินลายธรรมชาติที่มาจากธรรมชาติ100%ไม่มีการปรุงแต่งใดๆเลย ไม่มีการทำสีค่ะ
หินควอตซ์ที่เขาพูดไปปกติคือหินสังเคราะห์
ใช่
แต่ตอนนี้เรากำลังจะมาดูหิน quatzite ที่มันเป็นหินธรรมชาติออกมาจากเหมืองเลย
ใช่
ความ Exclusive มันอยู่ตรงนี้นะ ไล่ไปเลยไหม ขอแบบตั้งแต่พรีเมียมยันแบบ พรีเมียมทุกตัวอะ พรีเมียมเพราะอะไร
ตัว เนื้อหินของ quatzite อะค่ะ เขาจะมีความแข็งแรงกว่าหิน marble ที่เราใช้กันในไทย ตัวนี้เนื้อเขาแข็งกว่าแกรนิต ส่วนมากถ้าเราต้องการหินที่มันแข็งแรงมากๆเนี่ย
อืม
ลูกค้าก็จะพุ่งไปที่แกรนิตถูกไหมคะ
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้านับ level hardness ของเขาอะค่ะ เลเวลเขาจะอยู่ประมาณ 7 แกรนิตจะอยู่ประมาณ 5-6 เพชรอะ10 ตัวเนี้ย7 ใช่ ตัวนี้7สวยงามเหมือนหินอ่อน แต่ความแข็งแกร่งเนี่ยมากกว่าแกรนิต ถ้าดูเนื้อ
พอทุกวันนี้ก็ต้องบอกลูกค้าต้องเลือกแกรนิตแล้วนะคะ ถ้าอยากจะได้ความคงทนขนาดนั้น
แต่จะไม่ได้ความสวยงามถูกไหมคะ
แต่แกรนิตก็คือบ่ได้เลยเจ้า
บ่ได้เลยแต่อันนี้คือได้
บ่ได้เลยอันนี้คือได้ อันนี้คือได้หนึ่ง ได้ยินมาว่า quatzite เนี่ยไม่ได้หาได้ง่าย ๆค่ะ คือมีแค่ไม่กี่ประเทศในโลกนี้ ดังนั้นประเทศที่นำเข้ามาก็คือประเทศบราซิล ประเทศบราซิลก็จะมีแบบเหมืองแร่ แล้วก็ตัวเนื้อแร่มันก็จะมีความ unique เป็นของตัวเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน unique กันขนาดไหนนะคะไป let's go อุ๊ยสวยมาก
ตัวนี้ชื่อว่าวากันดา
ชื่อ
วากันดาค่ะ
วากันดา จือว่ามันมีความเรียบเท่ มีความดิบ มีความหรู เราก็รู้เลยว่ามันไม่ได้ดิบ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือวัสดุอะไร ใช่ปะคือมันไม่ได้เป็นแบบแร่หินแร่ marble ปกติอ่ะ มันก็เลยแบบมันเท่อะดุดัน เออ ใช่ ดังนั้นเล่น Lighting Design ได้ บน slab นี้ก็จะได้อีก feel หนึ่ง เจอแสงแดดก็อีก feel หนึ่ง ถ้ายิ่งตอนกลางคืนจือว่ามันยิ่งมืดมันก็จะยิ่งดุไปกว่านี้เนาะจือว่าจือชอบอันนี้ว่ะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็จองไปครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ
มีคนจองไปแล้วครึ่งหนึ่ง รอลูกค้าหนูด้วยแป๊บหนึ่ง
คือรุ่นที่มัน rare มากๆ ปกติเรารุ่นเนี้ยชื่อว่า Tropical Tropical ส่วนมากเขาจะขุดเจอเฉพาะโทนสีเขียวตรงนี้ แต่ล็อตเนี้ยเป็นล็อตพิเศษที่ทางเหมืองที่นู่นน่ะขุดเจอเส้นแร่น้ำตาลที่พาดมาตรงเนี้ยด้วย ใช่ค่ะ ตัวเนี้ยก็เลยค่อนข้างจะ
แร
ใช่ ซึ่งมีแค่เราได้มาก็ได้มาไม่เยอะได้มาแค่6 slab ในไทย
หก slab ในไทยแล้วไปละสองจ้ะ อันนี้เป็น onyx ใช่ไหม พอ onyx เนี่ย เวลาเราเอาไปทำเป็นเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบส่องไฟด้านหลังหรือว่าทำเป็นแบบ partition แล้วก็แบบส่องไฟด้านหลังแล้วไฟมันก็จะเรืองออกมาเนี่ย เออ อันนี้ขายได้นะ อันนี้ขายได้สำหรับผนัง
ตัวนี้
Oh my god
นี่คือธรรมชาติจริงๆที่ขุดเจอมาแล้วแบบนี้เลย
จือว่ามันต้องมีแผ่นเนี้ยไปตัดกับสีขาว เพราะไม่งั้นนะสีขาวมันก็จะล้นไปนิดนึง ชื่อก็อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ ชื่อ Bluest Explosion ก็คือการแบบระเบิดของสีฟ้าไปอีก เออเลิศนะนางมีความ abstract นะ ดูเป็น painting แล้วก็เป็น book mat ได้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถต่อลายให้มันดูเป็นแบบเท่ๆ แล้วก็ให้มันใหญ่ได้ เขาอยากได้ foyer แบบว่าสีขาวแบบหินต่างๆ เนาะ เออ คือเขาอยากโชว์พลังอะต้องโชว์พลังให้เขาหน่อย แต่จือว่ามันไม่จำเป็นต้องขาวหมด ความรู้สึกจือมันควรจะแบบตัดบ้าง ดังนั้นสีเมื่อกี้ที่แบบก็น่าจะน่าสนใจดี อ่ะ เรียกว่า
Bianco Azzolato ค่ะ
ยากแล้ว
Bianco
อีกรอบหนึ่ง
Bianco
เรียงโคอารอส
อาซูลาโต
อาซูลาโตค่ะ
เบียงโคอาซูลาโต
หินนี้ชื่อเรียกว่าเรียงโคอาซูราโตนะคะ ก็คือเป็นการผสมสีขาวและสีฟ้าเกิดขึ้น สวยงาม อุ๊ย อันนี้สวย อันนี้สวยมาก ดำแร่แดงหาที่ไหนยากมาก แอบมีเขียวนิด ๆ ด้วยนะ ส่วนมากอะเวลาเป็นหินอ่อนสีเทาก็จะมีแต่แร่สีขาวตัดเนาะ นี่ก็จะแบบแอบมีแดงมีแดง มีเขียวมีเขียว ก็unique เลยสวยมาก เฮ้ย อันนี้ต้องนำเสนอ เดี๋ยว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 เราต้องมา inspire จากอะไรพวกนี้เนาะก่อนเราไปแบบ design อะไม่ถึงเห็นของจริงก่อน
คือพวกเนี้ยพออยู่ในรูปมันไม่ได้แบบเต็มตา
เข้าใจมันไม่เต็มตาใช่ไหมคะเพราะอันนี้คืออันเดียวแผ่นเดียวกันปะสวยมาก สวยมาก สวยมากจริงๆ
คือแต่ละแผ่นลายเขาก็จะด้วยความที่เขาเป็นหินธรรมชาติอะเส้นพาดเส้นแร่สีแต่ละแผ่นเขาจะไม่เหมือนกันมันจะมีความ unique มาก ต่อให้ล็อตหน้าที่จะเข้ามาค่ะชื่อเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยค่อนข้างจะ
โอเค
unique ชอบแผ่นไหน limited อาจจะต้องแบบรีบจอง
คือความ limited ของ Marble เนี่ย เวลามาช้อปปิ้งคือต้องเตรียมกระเป๋ามา 1 เคส บัตรเนี่ยหลาย ๆ ใบเลย พอถ้าชอบแล้วต้องรูดเลยรูดปืดรูดปืดพอถ้าน้องมาเสร็จน้องไปเลย อันนี้คือตามประสบการณ์แล้ว ไปผ่านไปวันเดียวก็คือมีคนมาจับประจองก็คือหายไปเลย สิ่งที่เรามาเลือกกันวันนั้นก็คือไร้ประโยชน์ไปเลย จะบอกลูกค้าก่อนเสมอเวลามาช้อปปิ้งเตรียมเงินมาด้วยค่ะ เตรียมเงินมาจับจอง ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะจือว่ามัน abstract มาก ๆ เลยอะแบบ abstract จนบางทีก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ถ้าอธิบายหน่อยอาจจะเข้าใจ น้องชื่อ
Wonder Bar
อุณบา
Wonder Bar แบบ Wonder
Wonder Bar
ใช่สีเขียวมีความแบบ cotton candy
Cotton Candy โอ้ว่าอยู่ดีๆ ก็ Wonderland โอเค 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 ฉันมาแล้ว inspiration มาแล้วหนึ่งอะ
อันนี้เป็น crystal นะคะส่องไฟเอา
ส่องไฟแล้วออกชอบมากเลยอะเวลาแบบมีลูกเล่นกับพวกเนี้ยที่แบบเหมือนธรรมชาติกำหนดมันแล้วอะเนาะว่าแบบเอ้ยฉันอยากจะเรืองแสงตรงนี้ว่ะเครื่องทำไม่ได้นะจ๊ะ ต้องไปลงบาร์ที่สีลมแล้ว มีอีกโปรเจกต์หนึ่งกำลังทำบาร์อยู่ ต้องเข้าละหนึ่ง Wonderland Wonder อะไรนะ Wonder Bar โอ้ย
ต้องได้แล้ว
ได้3 slab แล้วนะวันเนี้ย อันนี้แอบเห็นบ่อยว่ะ แต่ไม่เคยเห็นของจริง เออเออเอออาจจะเห็นแบบตาม Pinterest หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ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 ใช่ไหม
ใช้กัน
มันคืออะไร
เขาเรียกว่า Azuma Calvus ค่ะ
เออจบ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 เออจบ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 อซูมาคาบัสก็ Wonderland ไม่ต่างกับเมื่อกี้เลย เออ ก็คือต้องเข้าใจในการเล่นสีนิดนึงสำหรับดีไซเนอร์นะคะ แล้วก็เออจือว่าน่าจะเป็นแบบพื้นที่ที่ specific มาก ๆ อย่างเช่น ต้องเป็นบาร์หรือว่าต้องเป็นแบบ black splash ที่มันแบบที่สีอื่นต้องมา match แล้วเข้า อย่างเช่นสีเหลือง สีทอง จริง ๆ เนาะเพราะว่าเนี่ยมันมีแร่ทองมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออหรือจะเป็นสีเทาก็เท่ ดังนั้น mood and tone ห้องนั้น บ้านคุณเมย์เหมือนมาก เวลาเราออกแบบเนาะเราก็อาจจะ sourcing ก่อน มันมี two way ก็คืออาจจะมาดูของก่อน แล้วค่อยไป design หรือเราอาจจะ design สีก่อน แล้วค่อยมาหาว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ค่อยมาปรับจูนบอกลูกค้าว่า เอ้ย ของจริงมันเป็นแบบนี้รับได้ไหม แล้วเราก็ลองปรับดูเนาะคือเหมือนเลือกโทนสีมาก่อน โอเค อันดับแรกนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเอามาจากอันไหน แต่ก็
อืม อันนั้น ล่ะฟิวชั่น
Fusion Wow อันนี้
ใช่คือของเรานี่แหละค่ะ
เห็นไหม
น้องมาหนึ
เห็นไหม่
งอ่ะ
ใส่แล้วสวย
โอเค แล้วก็ this one I don't know which one
นี่ไงฟรีโตสประมาณเดียวกันได้
ได้ไหมแล้วก็
ได้
something like this
เหมือนกันฟรีโตสไปได้เลย
แล้วก็ something like this
นี่ไงคะแผ่นนู้นเลย Explosion Blue
ขอดูหน่อย เอ้ย น้องนี้ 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 น้องนี้
ได้อยู่
ได้อยู่
มาเรียงมาลอง
แฟนซีเวอร์
บอกน้องในทีมเปลี่ยนด่วน อุ้ยสวย อุ้ยสวยมาก อันนี้สวยมาก
คืออยู่ใน
สวยมาก
รูปจะแบบเห็นไหมคะ
ตัวนี้ของจริงตอนที่เห็นออกมาจากตู้ตอนแรกก็กรี๊ด
กรี๊ดเลยค่ะ
ตกใจ
กรีดเหมือนที่หนูวิ่งมาเลย คือกรีดหนึ่งอะ
อันนี้
น่าจะประมาณนี้ปะ อันไหนนะที่ตัวเองพูดใช่ไหม
ใช่ ไปกันได้
โอเค
Fashionable มาก
สวยมากเหมือนมาก happy มาก ขอบพระคุณทุกคนสำหรับknowledge know how แล้วก็ให้เรา explore slab ที่แบบ exclusive ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจือขอกลับไปทำการบ้านแล้วก็อาจจะได้เสกนี้เกิดขึ้น
ดีค่ะเฝ้ารอ
เฝ้ารอ
อยากให้น้องเข้าไปอยู่ในงานคุณจือแล้วก็งานของ
แน่นอน
Double V นะคะ
ได้เลยค่ะ สมมติอันนี้ตามประสบการณ์ มันชอบ crack
อ่าเนื้ออย่างที่บอกว่าเนื้อหินมัน
เอาเนื้อหินมันแข็งมาก
แคร็กมันน้อยค่ะ
แล้วเขามี netting มาแล้วตั้งแต่ที่นู่น
ก็ even netting อ่ะ
ใช่
I don't know why ก็คือไปถึงหน้างานก็คือ crack มาครัว
อ๋อ ว้าว
อย่างนี้เลย
ยากมากใช่ไหม โอเค พี่เขาทดสอบ สินค้าตัวเองโดยการเอาแกรนิตมาขูดนะคะ ไม่เป็นรอยค่ะ So happy so happy การที่เป็นดีไซเนอร์อะเวลาเจอ sourcing ที่แบบ unique เนาะแล้วแบบคนอื่นหาไม่ได้จะรู้สึกชนะ
design เนอร์จะรู้สึกชนะมากเวลา
ชนะฉันได้ใช้ลูกค้าได้ลูกค้ากูแบบไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยโอ้ลดคือทีมงานฉันบอกว่า ขอลองได้ไหมที่เคลมเมื่อกี้ว่ามันแข็งเนี่ยมันจะไม่ crack มันจะไม่เป็นรอยเนี่ยกูบอกว่ากูไม่มีตังค์
กูไม่มีตังค์ กูไม่มีตังค์
ที่จะเคลมเดี๋ยวขอชิ้นตัวอย่างพอโอเคชิ้นตัวอย่าง safe นะ safe เป็นรอยหรืออะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะไม่เป็นเคลมว่าไม่เป็นโอเค
ถ้าเป็นก็ไม่ต้องถ่าย
<laughs> Director cut อันนี้คือ quatzite อันนี้คือแกรนิตซึ่งเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าอันไหนมันแข็งกว่ากัน
กลับด้าน
โอเคไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เราก็ทำงานก็ทุ่มเทเนาะเล็บกูก็เพิ่งทำมาดอก แกรนิตโดน quatzite จะไม่เป็นไร
กดลงไปเลย ใช่ค่ะ เราก็เอามือรูปออกได้เลยปึ๊บเห็นไหมคะ
ไม่มีรอยต่างๆ
นี่ลองของน้องคนนี้
คราวนี้เอา quatzite มาโดนแกรนิตซึ่งมีความอ่อนมากกว่านะคะอันนี้คือ shadow คือตัวไหนอะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เป็นแกรนิตเฉย
อันนี้เป็นแกรนิตใช่
เราไม่เอาเข้ามาใช่
ใช่
ๆอ๋อมันไม่แข็งอะเนาะ
ใช่มันไม่
มันไม่ปังก็ไม่ขายว่ะ
ขึ้นรอยแล้ว ขึ้นรอยแล้ว
ของจริงนางของจริงอ่ะแต่ก่อนเราขอโทษที่เรา recommend granite ไป ตอนนี้มีสิ่งที่มันเหนือกว่ามาแล้วจ้ะ เข้าเมืองไทยเกิดมาบนโลกและเข้าเมืองไทยแล้วนะคะคือ quatzite นะคะ อันนี้ยินดีที่ได้รู้จักน้องนะคะแล้วเราจะได้เจอกันบ่อยๆเจอกันเยอะกว่าแกรนิตเพราะแกรนิตคือเป็นหินที่คิดว่าแข็งที่สุดแหละในเมืองไทยก่อนหน้านี้นะอาจจะเป็นความรู้10 ปีที่แล้วเนาะถ้าใครอยากจะอัปเดต Material Design ใหม่ๆนะคะฝาก Jules.DoubleV ด้วยนะคะ
มั่นใจช่องตัวเองเลย
พอคิดชื่อเมื่อกี้ไง ถ้าใครอยากจะติดตามแบบ Material Design นะคะฝากช่องของจือแล้วก็ทุกช่องของ Double V ด้วยนะคะโอเค